ตอนนี้ก็ยังอยู่สระบุรีโปรดญาติโยม นะ โปรดไปอีก วันนี้มาแปลงดาวเรือง มีใครอยู่ มีกลิ่นควันด้วยนะเผาถ่านนะเนี่ยโยม
ไอ้บ้านโน้นครับ
อ๋ออีกบ้านหนึ่งเหรอ อ๋อเอามาเลยมา อยู่กับใครตอนนี้
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
ครับ
เหรอ
ครับ
นี่เพิงบ้าน
ไฟไหม้แล้วก็เลยบูรณะขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อฟังเหมือนวัดเลยบูรณะขึ้นมาใหม่ <laughs> เอาข้างนอกหรือข้างในอันนี้ดีกว่าเย็นๆดี เดี๋ยวโยมมานี่นะเดี๋ยวขอถามอะไรก่อน เพื่อจะช่วยเหลืออะไรบ้าง เอาเก้าอี้มา โยมนั่งนี่เลย
มานี่ครับนี่ครับ
นี่ จะได้ใกล้ๆไมค์เดี๋ยวไกลไม่ได้ยินไมค์ อายุเท่าไหร่แล้ว
69ครับ
69 แล้วเมื่อไหร่จะ70
ครับผม ก็67ไอ้ วันที่9ไอ้มีนาครับ
อ๋อ ยังจำก็วันเกิดได้
ครับ
รู้วันตายไหม
ยังครับ
ไม่รู้นะรู้วันเกิด
ครับนะ
เป็นไงบ้างชีวิตถึงอยู่คนเดียวเพราะอะไรหนอ
ผมมัน หลายอย่างครับ
มีอะไรเล่าไหมชีวิตที่เกิดมาเป็นไงตั้งแต่หนุ่มมาเลย
หนุ่มมันก็ล่าเริงไปเรื่อยๆครับ
นะ
ครับ
ทำอะไรบ้างตอนหนุ่ม
ขับรถครับชีวิตขับรถครับ
ขับรถอะไรล่ะ
ครับ ไอ้หกล้อบ้างรถตู้รับส่งไอ้พนักงานบ้างอะไรบ้าง ตามโรงงานครับ
อ๋อ
แล้วก็ออกมาก็ขับรถ10 ล้อ ส่งดินครับ
แล้วมีครอบครัวไหม
มีครับแต่ก่อนครับแล้วก็แยกกันอยู่ครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
มันก็ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ครับ
และใครจะรู้
นอกจากเจ้าของจะรู้ก็ว่ามันคล้ายๆกับว่าเรามัน
เหตุผลที่พูดได้หรือเหตุผลที่อธิบายไม่ได้
อธิบายไม่ได้ครับ
โอ้โหเป็นความลับที่อยู่ข้างใน
ครับ
<laughs> เป็นความลับที่อยู่ข้างใน
<laughs>
แล้ว ทำอะไรตอนนี้
ก็หาไอ้รับจ้างไอ้คนจ้างไปทำโน่นทำนี่ทำรุ่นทำอะไรก็ไปเรื่อยครับ แล้วก็ปลูกดอกมุมดอกไม้ นี่แหละครับ
ฟังเหมือนเด็กหนุ่ม ทำได้ทุกเรื่อง
ครับ
แล้ว รายรับพออยู่พอกินไหม
มันก็ไม่พอครับ ไม่พอก็พอ ถูๆไถๆไปเรื่อยๆนะครับ
แล้ว
แต่ขนาดไม่ถึงขนาดว่าจะหิว
ไม่ถึงอดอยาก
ครับผม
แต่ถึงขั้นแค่ลำบากพอ
ครับ
เพราะยังไม่งอมืองอเท้าใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่ก็ หมดทางสู้เลย
ก็กั้นใจไปเลยนะครับไม
ตอนนี้รู้ไหมสิ่งที่มีค่าสุดคืออะไร
่ ชีวิตครับ
สุขภาพร่างกาย
ฮะ
ถ้าสุขภาพร่างกายโยมเป็นอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ขาเดินไม่ได้ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินหรืออะไรสักอย่างที่มันเดี้ยงไปแล้วทีนี้ละ โยมจะเห็นทุกข์กว่านี้เลย
ครับ
เมื่อก่อนบอกเห็นความลำบากนะ แค่อดทนมันก็สู้ได้แต่ถ้าเป็นอะไรสักอย่างในร่างกายอดทนอย่างเดียวก็ยัง ลำบากอย่างเดียวยังสู้ไม่ได้อดทนเดียวก็ยังสู้ไม่ได้
สุขภาพนี้มันก็
มันต้องเอาธรรมะเข้ามาช่วยด้วย
ครับ
ไปนี้เป็นไงสุขภาพตอนนี้
ก็พออยู่ได้ครับแข็งแรงดีอยู่ครับทำงาน
กินเหล้าอยู่ไหม
ไม่กินครับ
เสพยาไหม
แตะก่อนเสพครับ
เหรอ
ครับ
เสพอะไรเหรอเป็นยาอะไร
ไม่ได้โกหกหรอกครับ ยาบ้าครับ
ยาบ้าแล้วเป็นไงพอเสพเข้าไป
ครับ มันก็แต่ก่อนมันก็ขยันดีครับเดี๋ยวนี้มันก็เป็นขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้เอาแล้วครับ
อ๋อ
นะผมก็โดนจับมาผมบอกตรงๆเลยครับ
อ๋อ
ติดคุกมา
ติดคุกเหรอ
ครับ
นานไหม
ปี8 เดือนที่เขายกมา6 ปีแต่รับสารภาพ3 ปีแล้วผลสุดท้ายแล้วผมได้อภัยอะไรอย่างเงี้ยปี8 เดือนครับ
เป็นแค่ผู้เสพอย่างเดียว
ครับผม
พอติดคุกแล้วชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไปในทางไหนบ้างดีหรือว่าเลว
แล้ว ก็ได้ความรู้เขาไม่ได้ให้ความเร็วร้ายอะไรครับความรู้ทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เลี้ยงปมเลี้ยงปลาถ้ามีบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคิดยังไงไปเสพยา
มันก็ คือกระนองไปอย่างนั้นนะครับครับครับ
อ๋อข้างนอก อยากลองกับเขามั่ง
ครับ
พอลองไปแล้วทีนี้
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
ครับ
เงินต้องใช้วันเท่าไหร่ตอนนั้น
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
มีเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ
ค่ะ เดือนหนึ่งไอ้10,000เนี่ย3-4 วันหมด
3-4 วัน
ครับแต่ก่อนนะฮะ
โอ้โห
มันแพงด้วยครับ
อ๋อมันแพง
ฮะ
เม็ดเท่าไหร่ตอนนั้น
400ครับ
400
400ลงมา300 200 170อะไรอย่างเงี้ยนะ
มีไหมซื้อ5แถม1ซื้อ6แถม2มีไหม
<laughs> ไม่มีครับ
มีแถมไม่มีแถม
ฮะไม่มีแถม
โอ้โหนึกว่าเห็นซื้อของกินเขาแถมกันนะอันนี้ไม่แถมเลย
<laughs> ไม่แถมครับ
ตกลงเราเป็นทาสมันไหมพอกินเสร็จ
ครับ เป็นหามันแล้วก็
ถอนตัว
พอ ถอนตัวไอ้พอโดนจับแล้วก็ถอนตัวแล้วก็
ถ้าไม่ถูก
บุหรี่ก็เลิกอะไรก็เลิกเลย
ถ้าไม่ถูกจับแสดงว่ายังถอนตัวไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าเงินขาดมือทำไง ขโมยไหม
ไม่ขโมยครับ
เหรอ
รับจ้างครับ จ้างผมให้เดี๋ยวผมทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปขอทำ
ขอแลกกับยานั่นเอง
ไม่ใช่ขอแลกกับเงินก่อน
อ๋อ
ขโมยมันไม่ได้อยู่ในมันสมองครับเพราะ
แน่นึกว่ามันหิวแล้วมัน
ไม่ฮะไม่คิดถ้านั้นก็นอนก่อน
แล้ว เสพยายังขับรถได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้เหรอ
แต่ผมก็ไม่เคย
อันตรายจังเลยฟังแล้ว
แต่ก็ไม่ผมก็ไม่ถึงเล่นอันถึงอันตรายครับไม่ถึงไอ้แบบหลอนอะไรอย่างเงี้ยนะยัง
เห็นคนหนึ่งเป็นสองคนไหม
นิ่ง ไม่เคยครับ
อ๋อยังเห็นคนเป็นคนหนึ่ง
ครับผม
ถ้าเห็นคนเป็นคนครึ่งเมื่อไหร่แล้วก็สองคนแล้ว อันตรายเลย แล้วเสพอยู่นานไหม
นานพอสมควรครับ
พอสมควรประมาณกี่ปี
ประมาณ10 กว่าปีครับ
โอ้โห ตับเป็นไงบ้างไม่รู้ตอนนี้
ก็สบายดีครับ
ปอดเป็นไงบ้าง
มันก็คงจะขยายออกมาเหมือนเดิมนะครับ
แล้วหัวใจเป็นไงบ้าง มันบอกมึงทำกู <laughs> เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวตอนนี้กูจะเอาคืนแล้ว <laughs> พอเริ่มรู้สึกไหมพออายุ60กว่าเริ่มรู้สึกลอยๆไหม
ก็โรยหน่อยครับ
ไอ้ที่เคยแบบฟุตฟุตฟุตมัน
โรยครับ
เนาะ
ครับ
มันไม่ได้ดั่งใจแล้วเนาะ
แต่ก่อนในปูนใน50 โลเนี่ยจับปุ๊บ
เหวี่ยงเลย
ขึ้นบ่าใส่หัวไปเลย
พูดมาแต่มากำลังเป็นหนุ่มตอนนั้นเลย แต่มานี่
<laughs>
สบายมาก ซ้อนสองเลยแบก แล้ว ภรรยาเราเลิกกันตอนไหน
โอ้ไอ้10 กว่าปีคล้ายๆกับว่าเขาไม่พอใจไอ้เรื่
ก็
องนี้
ติดยา
ครับผม
สมควรแล้ว
แต่ ก็ยังคุยกันทำงานอะไรอยู่เนี่ยปลูกผักปลูกหญ้าด้วยกันอยู่ครับไม่มีอะไร
ทุกวันนี้ ยังอยู่กับเขา
ฮะแต่เขาอยู่บ้านใหญ่ครับ
อ๋อแล้วมีลูกไหม
มีลูกคนเดียวบวชครับ ยังไม่สึกเลย9 ปีแล้วเข้าพรรษาแล้ว
บอกท่านอย่าสึก
ฮะ
ไม่ต้องสึกว่าจะคุณบอกไม่ต้องสึก แล้ว พอตอนเราเสพยาเขาก็เริ่มไม่พอใจโยม
ค่ะ
เพราะ
แล้วเงินทองมันก็ไม่หามาได้ก็ผมไม่ได้ให้เขาไง
โยมไม่ทำหน้าที่แล้ว
ฮะหมดแล้วหมดหน้าที่แล้วก็เลย
ไม่ใช่หมดหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ เหลวไหลแล้วไง
<laughs> ฮะ
โยมเริ่มเป็นคนเหลวไหลกับยาเสพติด
เออ แล้วก็เริ่มโกหกเขาเลยได้มาเท่านั้นเท่านี้ตังอ่ะ
อ๋อ เริ่มโกหกแล้ว
ฮะ
มันเริ่มศีลห้าขาดแล้ว
ขาดตั้งนานแล้วครับ
อ๋อ ศีลห้ามีขาดข้อไหนมั่งยุคที่มันนั้นปานาห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาห้ามลักทรัพย์ กาไม่ห้ามผิดลูกเมียเขามุสาห้ามพูดปดคำหยาเพ้อเจ้อสุราห้ามดื่มเมรัยสิ่งเสพติด
<laughs> สี่
มีสิ่งข้อไหนขาดบ้าง
สามสามสาม
สามข้อ
ฮะ
โอ้โห ข้อไหนบ้าง
ลักทรัพย์ก็ไม่เอา
ไม่เอารอดไปข้อนึงแล้วเหลือสี่
ฮะ แล้วก็ไอ้พูดปดนี่ก็เป็นบางคำครับแบบว่ากับพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เพื่ อเอาตัวรอด
ฮะ
ก็ผิดไปครึ่งหนึ่งเอาสามครึ่งแล้ว
ฮะ กับไอ้เรื่องไอ้ลูกเมียกับเขาเนี่ยก็ไม่ยุ่งอะ
ไม่ผิด อ๋อสองครึ่ง ได้อีก
แล้วเรานี่ก็ไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุกวันนี้ใช่ไหม
ฮะ
แล้วถ้าเมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อนนี่ก็เอาอยู่นิดๆหน่อยๆไปเวลาไปสังคมอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานเป็นการอะไรนิดๆหน่อยๆกินมากมันเมา
และทุกวันนี้ยังมีสังคมอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับผมก็อยู่เนี่ยเข้ามาก็กินข้าวกินปลาแล้วอาบน้ำเอาท่านอน
สังคมจอมปลอมอยู่
ฮะ
มันไม่ใช่สังคมแท้จริงหรอก
ครับ
เพื่ออ้างขึ้นมาในการกินนั่นเอง แล้ว ปัจจุบันนี้คิดได้หมดหรือยัง
ได้หมดแล้วถ้าพูดถึงว่าถ้าเก็บเงินเก็บทองที่สูญเสียไปนะที่เอาไปใช้ทางที่ไม่ดีนะ
สร้างเนื้อสร้างตัวได้
ผมก็ไม่ได้เดินให้ลำบากเท่าไหร่หรอกอย่างน้อยกับผมก็มีปิกอัพขี่ครับ
ทุกอย่างมัน ดึงกลับมาไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ
อดีตไม่มีวันหวนคืนกลับมาเหลือไว้แค่ความทรงจำ
ครับ ครับ
และความสุขและความทุกข์และความเจ็บปวด
ครับ
ทุกนี้ก็เหลือแค่อดีตวนอยู่นั่นแหละ
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
วนไหม
มันก็
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง บางทีก็เรื่องอดีตนั้นไม่ได้คิดถึงเลยอยากจะว่าไปหน้ากูจะอยู่ยังไงว่าถ้าเกิดกูเจ็บไข้ได้ป่วยเรียกใครก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
คิดว่าเรายังเป็นที่รักของใครไหมตอนนี้
ก็ ของ คนทั่วๆไปเราทำดีอะไรดีเขาก็ยังรักเราเราก็รักเขา
แล้วก็ไม่กลัวว่าเราเคยติดคุกมา
ไม่กลัวเขาไม่กลัวเพราะว่าผมไม่ได้เป็นโจรเป็นอะไรที่ไปฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยแค่เรา
ก็ไม่กลัว แค่หลงผิดไป
ฮะ
แค่ไปหลงยา
ฮะ
จะเตือนใครบ้างรุ่นน้องๆเนี่ยกำลังออกรายการเตือนไหมลองเตือน
ก็ แล้วแต่เขาจะคิดเอาครับถ้าผิดหรือถูกก็ดีให้เขาคิดเอาเอง
เอาลองเตือนในฐานะว่าเราผ่านมาแล้วไหนลองเล่าว่าเราผ่านมาแล้วมันเสียหายอะไรบ้างชีวิต
มัน เสียหายเกือบจะทั่วทุกอย่างนะครับเสียหาย ไม่ต้องหลงมัน เลิกได้ก็เลิก
ทั้งอนาคต ทั้งครอบครัว
ครับ
ทั้งฐานะ
ครับ
ทั้งจิตวิญญาณ
ฮะ
ทั้งสติปัญญา
ฮะ
ทั้งอิสรภาพด้วยนะ
ครับ ผลสุดท้ายแล้วผมมาเห็นทีนี้ที่แรกเขาไม่เคยเสพเคยอะไรทีนี้เขาเสพแล้ว ครอบครัวเขาพังทลายแทบจะไม่มีกินเลยผมเห็นแล้วผมก็มาคิดดูของผม
ทำให้คนอื่นทุกข์ด้วยนะ
ฮะแล้วผมมาคิดดูตัวผมเองอ่ะโอ้โหเป็นอย่างนี้เด้แล้ว มันจึงไม่ได้ มีความเจริญเนี่ย
แล้วเวลาออกจาก คุกตารางมาใหม่ๆเนี่ย เราอยู่ยังไงใหม่ๆออกมาปั๊บคนเขารู้สึกว่า เราออกจากคุกมานะ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปไหนผมก็อยู่บ้านแล้วก็ไป ในหมู่บ้านนี่ก็เขาก็ถามเหมือนเดิมนะออกมาเมื่อไหร่แค่นั้นแล้วก็ตอบ
อ๋อ แล้วเขาถามว่ายังเสพอีกไหม
เขาบอกว่าเลิกหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เอาไหม เอาไหมมีขายอยู่
ก็ไม่แน่เหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่ามีตังมีอะไรเงี้ยก็ว่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถ้าว่าพูดถึงว่า เลิกมันเขาก็คงจะไม่เชื่อเรา เราก็บอกว่ามีบ้างก็ว่าอย่างนี้แหละ
แต่ตอนนี้ทุกคนเชื่อแล้วยัง
ก็ไม่รู้เขาก็ยังไม่เชื่ออยู่
แล้วเราเชื่อตัวเองยัง
ผมว่าเชื่อตัวเองดีกว่า
ว่า เราเลิกแล้ว
ว่าเราหยุดได้อะไรได้
สาธุดีแล้วล่ะ นี่แหละคือการทำบุญสูงสุดคือไม่ให้ตัวเองตกไปในโลกที่ชั่ว นี่คือการทำบุญสูงสุดไม่ให้ตัวเองตกไปในโลกที่ชั่วและจากนี้ให้ทำความดีวันนี้พระมาแล้ว
ครับ
นะพระมาแล้ว
10 ปีเซฟไปเท่าไหร่หมดเท่าไหร่เนี่ย หมื่นนึงหมด
ก็ทุกอย่างที่ผ่านมา10 กว่าปีนั้นก็ถือว่า
โอ้
มันเป็นชีวิตที่
หลายแสนนะผมถ้าเป็นเงินนะผมได้ถ้าเก็บไว้นะ
แต่สิ่งที่โยมสูญเสียมากนั้นคือชีวิตที่มันหายไป10 ปีนะ
ครับ
ใช่ไหมสุขภาพร่างกายทุกอย่าง หายไปหมดเลยคนที่รักโยมต้องมาทุกข์กับโยมทั้งหมด
ครับ ฮะ คล้ายๆกับว่าเขาไม่ชอบทางนี้เขาก็เลยว่าให้อยู่นี่ เขาจะไปอยู่บ้านใหญ่อย่างเงี้ย
อันนี้ ที่ใครเนี่ย
อันนี้แต่ก่อนเป็นพี่ที่พ่อตา ขายให้มูลนิธิ
อ๋อ
แล้วมูลนิธิก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยเฝ้าอยู่นี่
ให้มูลนิธิเฝ้า
ให้ผมเฝ้าให้
ให้มูลนิธิ
ฮะ
อ๋อ
แล้วที่
แล้วนี่เห็นปลูกดาวเรืองนี่ปลูกเองเหรอ
ปลูกเองกับแฟนครับ
อ๋อแล้ว
คล้ายๆก็แค่
ทำไง ขายเหรอ
ขายครับ
อ๋อ
แต่เรื่องราคาผมไม่รู้เขาไปเก็บผมเป็นคนรดน้ำดูแลอะไรอย่างนี้นะ
แล้วเขาแบ่งให้ไหม
ก็ บางทีก็ ขอตังค์บ้างเขาก็ให้ 100 200อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้โยมถือเงินแล้ว
ฮะ
แค่อย่างดีก็โยมอยากได้ก็ขอเขา
ครับ
100 200ก็ว่ากันไป
ฮะ
แล้วถ้ามีเงินจะไปเสพยาไหม
ไม่ไปแล้วผมก็หาไอ้ความสุขแก่ตัวแล้วทีเนี้ย
อะไรคือความสุขที่โยมหา
ก็ไปอะไรอยากอะไรกินอะไรก็ไปแล้วทีเนี้ย
กินเลย
แต่ก่อนมันไม่ได้กินนะครับ
อ๋อ
มีแต่มุ่งหน้าใส่มันอย่างเดียวเลย
ซื้อยาอย่างเดียว
ครับ
ไม่คิดจะซื้ออย่างอื่นกิน
ฮะบางทีข้าวยังไม่ซื้อกินเลย
แล้วผอมไหมตัวนั้น
ก็ผอมเหมือนกันนะครับลง
แล้วสมองมันเป็นไงพอเสพเข้าไปแล้ว
มันคล้ายๆกับว่ามันเลย คล้ายๆกับว่าไอ้มันทีแรกมันก็ไม่ได้เสพมันก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เสพแล้วก็สบายไปไหนก็เพลินใจดี
สงสัยเนี่ยทำไมสงสัยมีสักเม็ดไหม
ไม่มีครับ
จะได้หายสงสัย
<laughs>
หลอกเนี่ยหลอกเนี่ยหลอกเนี่ยนึกว่าไม่เสพบอกได้หลวงพี่ผมมีอยู่ข้างใน โดนเลยนะ ทีนี้โดนอีก5 ปีเลย
อ่า
ดูนิ้วชี้สิพิสดารเขานี่
เอาทำไมอ่ะนิ้ว
มันงอเองครับ
นิ้วชี้มันงอน
นี่แต่ว่าโยม ไม่มีสิทธิ์ชี้หน้าใครแล้ว
ค่ะชี้หน้าตัวเอง
ถ้าจะชี้ก็ชี้หน้าตัวเอง
เนี่ยนี่ก็เริ่มเป็นแล้ว
ชี้หน้าตัวเองแล้วโอ
เริ่มเป็นเองแล้ว
้
ชี้
สบายแล้ว
ครับ
บอกชี้หน้าตัวเองก็ไม่ได้แล้ว เอาอย่างนี้เดี๋ยว
เป็นนานยัง
ให้โยมเก็บเงินไว้
เนี่ยบวก
สัก 5,000 เอาไว้ เอาสักหมื่นเอาสักหมื่นเผื่อไว้
เป็นอะไรอึ้งเหรอ
ให้สักหมื่น
มันมากเกินครับ
มากเกิน
สำหรับชีวิตผมครับ
แล้ว
เออ
ก็เก็บไว้ ยามจำเป็น
ครับ
ว่าป่วยเพราะว่ายามป่วย
เก็บไว้ จำเป็นเอาให้ไว้หมื่นยามจำเป็น ความดีมีก็ต้องทำให้
ขอบคุณท่านพระคุณนะคะ
ครับ
เก็บไว้เอาวิทยุมา วิทยุมาเก็บไว้ใช้ ใช้ให้เกิดประโยชน์
นะฮะ
อย่าให้
แต่ผมก็ไม่ได้เอาไว้ในตัวหรอกผมก็ไปให้แฟนเขาเก็บไว้ให้
สุดแล้วแต่แฟนจะได้ปลื้มใจว่าสามีหาเงินได้ทีนี้
อ่า
คนเราเนี่ยทำให้คนเชื่อ มันยากนะ
ครับ
แต่ทำให้คน เกลียดยังง่าย
ครับ
ทำให้คนรักยิ่งยาก แค่ทำให้คนเชื่อยังยากเลยอย่าให้คนรักเรานะ
ฮะ
แต่ให้เกลียดยังง่ายหรอกเดินไปก็มองหน้ามัน แล้วก็ทำหน้าบึ้งใส่มันมันก็เกลียดแล้วยังไม่ทันพูดเลยนะ
ฮะ
มองหาอะไรเขาบอก นะ เดี๋ยวนะนี่วิทยุธรรมะ เปิดเสียบปั๊บ
ครับ
พอเสียบปั๊บจะชาร์จไปในตัวมีถ่านแห้ง
ครับ
ถ้าโยมเสียบไปหนึ่งคืนคิดว่าเต็มนะแล้วต่อให้โยมถอดปลั๊กก็ยังเปิดได้
ครับ ครับ
นะพอเปิดปั๊บเนี่ย นี่แท็กหนึ่งก่อน จะมีดนตรีไทยแล้วก็เสียง
ครับ
สวดมนต์เช้าแปลหนังสืออ่านได้ไหม
ยังพออ่านได้ครับ
หน้าหนึ่งสวดมนต์เช้าหน้า23สวดมนต์เย็นนะทำวัด เคยบวชไหม
เคยบวชครับ
นานไหม
ปีเดียวครับ
ปีเดียว
ฮะ
นี่บทอะไร
คล้ายๆกับว่ามันผมบวชทางอีสานมันไม่เหมือนกันครับ ไม่ค่อยเหมือนนะ
นี่ธรรมวัดเช้า ยาสะภะคะวะจะนี่ฟังธรรมเลข3
ครับ
เนี่ย จนถึง387ชั่วโมงเนี่ยแฟลชไดรฟ์ในหัวใจอยู่เนี่ย
ครับ
387อัดแน่นอยู่ในนี้
ครับ
ฟังสบายแล้ว
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
เสียงใครรู้ไหม
ท่านครับ
ถ้าเป็น
ฮะ
เสียงท่านครับ
อ๋อเสียงนึกว่าเสียงอาตมาไม่ใช่นะ
ธรรมในแนว
อืม
การปฏิบัติ
เนี่ยเทศในภาวนาไปเรื่อยๆ
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
ต่อไปให้มีศีลห้าด้วย
การสำรวม
นะ ศีลห้า
ด้วยกาย
หัดทำสมาธิ เนี่ยฟังงี้กันเป็นสมาธินะฟังไปทำใจสงบ
วาจา และก็ใจ
ก็เรียก ให้อยู่กับ
ถ้าสามอย่างนี้
การสดับตับฟัง
ไม่สำรวมเนี่ย ยังไม่ใช่ ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวมด้วยอะไร
ให้สงสัยไว้ก่อนปิดแค่นี้
อยากได้ไหม
อ้าวรับ
อยากได้ไหม
อยากได้ไหมเขาถามอยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้
ฮะ
ดูหน้าก็รู้แล้ว <laughs> อยากได้ เอานี่เก็บ
เย็นมาก็เข้านอนก็ฟังเช้ามาก็แล้วตื่นตีสี่ตีห้าแล้วก็ฟังได้
นั่นแหละ สบายแล้ว
ครับ
ฟังอย่างอื่นมาเยอะแล้วคนด่าคนด่าคนทะเลาะฟังมาเยอะนินทากันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ ฮะ
มีแต่โทษ
ฮะ
แต่การฟัง
ถ้าเขาทะเลาะกันเราไปห้าม
ดีไม่ดีโดนอีกขอทีขอทีได้หลายทีกันที
โดนอีก ฮะ ฮะ
ชีวิตยังแก้ไขได้ บั้นปลายชีวิต
ถือว่าโยมเขาก็รู้แล้วล่ะ
มันไม่เป็นโมฆะ
10 ปีที่หายไปชีวิต มันเรียกกลับมาไม่ได้มันก็เป็นเพียงบทเรียน
ไม่ได้ ครับ
ราคาแพง
ครับ
จนเกือบเสียครอบครัวหมดเลย
ฮะ
นี่ยังดีภรรยายังให้อภัยอยู่นะ
ฮะ
ยัง
กันแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะแต่เขาหนีเฉพาะเรื่องนี้เอง
ก็เรื่องนี้มันก็เยอะมากแล้วโยม
ไป ฮะผมก็ว่าเยอะมากแล้ว
เยอะมากเพราะโยมเห็นแก่ตัวแล้วตอนนั้น
ฮะ
ได้อะไรมาก็เอาแต่ตัวเองก่อนเสพแต่ยา
ฮะ ฮะ
ใครไปอยู่ใกล้เกิดหลอนขึ้นมาไปทำไงโยมก็ได้ยินการหลอนเห็นไหม จับคนนั้นมาเป็นตัวประกันเห็นคนนั้นว่าจะฆ่านั้นมันหลอนนะ
ฮะ ฮะ
เราบอกไม่เป็นไม่เป็นถ้าไม่เป็นแล้วเสพทำไม ก็เพราะเราคุมมันไม่ได้แล้ว
ฮะ
จิต อ้าว เดี๋ยว เอา ข้าวไป ยังหุงข้าวกินอยู่ไหม
ไม่ได้หุงครับ
แล้วใครหุง
ผมไป บ้านโน้นครับ
อ๋อโยมเข้าหุงนะงั้นเดี๋ยวโยมไปฝาก ที่บ้าน เอามาสัก4 ลูก กับข้าวด้วย ก็เป็นบทเรียนราคาแพงชีวิต ที่ แลกมาด้วยวันเวลา
ฮะ
ที่ หมดไปสิ้นไป โดยที่เราไม่ได้มีประโยชน์ใน10 ปีนั้นแถมมีโทษให้กับ ชีวิตและก็ร่างกายด้วยดีนะที่ไม่ล้มป่วยก่อน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็69แล้วนะ
ครับ
อีก ไม่กี่วันก็70เนี่ยชีวิต เอาวางไว้ตรงนั้นเลยเสื้อผ้าด้วย ข้าวหอมมะลิ กับข้าว ก็สมควร เวลานะ เอาดูรองเท้า
เดี๋ยวลองถามไม่ต้องเก็บเดี๋ยวผมเก็บเองครับเดี๋ยวลอง
เอา1 นาทีโยมฟังธรรมะนะก่อนจะจบก็คือ คำว่ากรรมเนี่ยมันคือการกระทำเราเป็นผู้เลือกกรรมด้วย ถ้าเราเลือกสิ่งที่ดีที่เจริญเราก็จะไปสู่เส้นทางดีแล้วก็เจริญ แต่ถ้าเราเลือกชีวิต เพียงคำว่าความสุขที่เราเข้าใจผิด เรื่องการเสพติดยาเรื่องการเมาทั้งหลายเรื่องการชกต่อยตี มันเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่ ทางที่ไม่ชอบทำให้เรา ตกต่ำลงไปก็ด้วยกรรมของเราเองเลยที่เราทำไว้ฉันจะทำอะไร ต้องมีความคิดอ่าน มีแบบแผนว่าชีวิตเราทำไปแล้วผลที่จะรับ เราจะรับไหวไหม เมื่อสิ่งนั้นมันตามมา ถึงบางคนพอทำผิดก็ไม่กล้ารับผิดก็เพราะเรากลัว ฉะนั้นถ้ากลัวก็อย่าไปทำ มันก็จะจบอยู่ที่คำนี้นะแต่ต้องมีสตินะขอเจริญพร ไปละ
เดี๋ยวลอง